สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเลยจ้า ฝนตกทั้งวันเลย มาถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ ข้างในเราเอาโต๊ะไปใส่แล้วนะคะ วันนี้เขตเขามาดูที่บ้านเสร็จแล้วนะ เราจะเตรียมย้ายของเข้าบ้านใหม่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้ายันกลางคืนนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายบริเวณรอบๆบ้านให้ดูนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ก็ช่วงกลางคืนนะคะทุกคน อันนี้ก็บ้านหลังน้อยเราที่เราอาศัยอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลัง ทยอยขนของเข้าบ้านหลังใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาถ่ายวิวให้ดูช่วงกลางคืนนะคะ บรรยากาศช่วงกลางคืนนะคะ ทุกท่าน FC ผู้น่ารักทั้งหลาย อากาศสดชื่นจ้า วันนี้ฝนตกแฉะทั้งวันเลยจ้า อันนี้ก็ข้างๆบ้านนะคะ นี่ค่ะพื้นยังเปียกแฉะอยู่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ตู้แช่แข็งเรานะคะ เราจะเอาตู้ออกมาล้างนะคะทุกคน ตู้แช่แข็งค่ะ มาถ่ายรอบๆบ้านช่วงกลางคืนให้ดูนะคะ ไฟก็มีติดทั่วบ้านนะคะ รอบๆบ้านนะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ่ายดอกไม้ช่วงกลางคืนให้ดูนะคะ ไฟข้างๆก็มีอ้อมเลยนะคะ ข้างละสามหลอดนะคะ สองหลอดหรือสามหลอดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เปียกค่ะ วันนี้เปียกทั้งวันเลยนะคะ แฉะทั้งวัน ทั้งลมทั้งฝนอากาศก็ไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ